พี่เจมส์ช่วยอธิบายก่อนได้ไหม
อ่า
อ่า
ได้ครับ ในเรื่องของคดีนี้เนี่ยนะครับก็คือมี สื่อหรือเพจนะครับอยู่เพจหนึ่งเอาพวกดารานะครับไปจัดอันดับดาราขี้โกหกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้ว น้องแอนนี่เนี่ยอยู่ในอยู่ในอยู่ใน list นั้น ซึ่งน้องแอนนี่ก็เป็นบุคคลสาธารณะเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ จะเอาเขาไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่ากันแต่ดันไปติดรูปลูกของเขา ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับในเนื้อหาของข่าวหรือคดีนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะการเอารูปลูกเข้าไปทำอย่างเงี้ยมันถูกต้องไหม จรรยาบรรณอยู่ตรงไหนเขาก็เลยอาศัย อำนาจของศาลนะครับใช้สิทธิทางศาลฟ้องเป็นคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเป็นคดีนี้ครับ
เขาเขียนข้อความว่าอะไรอะ
ก็ เนื้อหามันเยอะครับก็เหมือนกับประมาณว่า มีการพิสูจน์ ข้อเท็จจริงกันแล้ว ปรากฏว่าไม่ไม่ใช่ลูกของใครอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับซึ่งมันในเนื้อข่าวมันมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเลย
อืม
นะครับก็เลยมีการฟ้องกันนะครับ
เหตุเหตุผลหลักที่พี่แอนนี่แบบตัดสินใจฟ้องในครั้งนี้ก็คือเรื่องลูกโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ เพราะที่ผ่านมาแอน สิบสอง ปีแล้วว่าลูกมันโตเป็นหนุ่มแล้วอะค่ะ ไม่เคยยุ่งวุ่นวาย แล้วก็อยู่อย่างเงียบๆมาตลอด ใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ไม่ค่อยจะสนใจในส่วนตัวเท่าไหร่โฟกัสที่การเลี้ยงลูก ดูแลลูกเท่านั้น ทีนี้น่ะเหมือนที่พี่เจมส์บอกเมื่อกี้ค่ะ คือ คุณเอารูปเด็กมาขึ้น แล้วในข้อความเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงในบางคำ มันดูแบบ หูยไปใส่คำซะแบบ ในคำพูดที่เขาใส่แล้วเขาขึ้นรูปเด็กพอดี มันเป็นอะไรที่แบบ คนเป็นแม่มันรับไม่ได้อยู่แล้วอะทุกคนมันก็รับไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ มัน มันพีคอะค่ะ ก็เลยจำเป็นที่ว่าต้อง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 ขึ้นกันนิดนึง
ความรู้สึกตอนนั้นที่เห็นครั้งแรกเป็นไงพี่ แบบหัวร้อนเลยไหมคะ
คือหัวใจมันเต้นแรงมากอะค่ะ เพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกของเราอะเนาะ คือคุณจะขึ้นรูปแอน แอนไม่ว่า คุณจะว่าอะไรแอน แอนก็อยู่เงียบๆเฉยๆมาตลอด ไม่เคยฟ้องใคร ไม่เคยทำอะไรใคร แต่คราวเนี้ย คุณขึ้นรูปลูกเนี่ย แล้วคุณก็ใส่ข้อความที่มันแบบค่อนข้างรุนแรงออกมาอย่างเงี้ย แอนว่า มันไม่น่ารักเลย มันไม่โอเคเลย ไม่ควรที่จะทำอย่างนี้กับน้อง ค่ะ